ด้วยก็เลยพูดแล้วก็เอ่อให้ชื่อเขาก็ได้
ครับคือฉากแรกที่เจอกันเนี่ยนะครับ พระเอกคือจอห์นมาที่วัด
อืม
เจอบุญธรรม
ครับ
เจอบุญหลง บุญหลงก็บอกว่า ไอ้หน้าบ้านๆอย่างนี้เนี่ยนะชื่อจอห์น
เออ
มันไม่ใช่ชื่อจอห์นนี่หรือไม่ใช่ชื่อจอห์นสัน แต่มันคือจอห์นจักรนะฮะนี่คือเสียงจอห์นจักรเป็นชื่อจริงของนายจอห์น
ใช่ครับตอนแรกผมก็คิดผิดว่าผมเป็นชื่อฝรั่งมาตลอดพอเข้าห้องอัดไปอ้าวจอนจัดนี่นะ ครับ
พูดถึงพูดถึงจรจัดแล้วเนี่ย เจมส์เคยคิดว่าจะเจอจรที่ใหญ่ขนาดนี้ไหมครับ บน Parc Paragon แห่งนี้
อันนี้ก็ใหญ่มากนะครับตอนแรกเห็นในรูปก็ไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้ตอนนี้ก็ดูตัวใหญ่จริงๆครับ
<laughs> ดีใจไหมครับที่ได้มีโอกาสตัวใหญ่ขนาดนี้
ครับ
โอ้ดีดีใจมากเลยครับแต่ว่าท่าทางจะ กินจุไปนิดนึงครับแล้วก็ท่าทางจะเปลืองค่าอาหารมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเราให้เจ้าของเสียงเขาเป็นเจ้าของสุนัขยักษ์แล้วกันนะครับแล้วก็พอเสร็จงานเนี่ย
ครับ ครับ
เดี๋ยวให้ให้คุณเจมส์เอากลับไปเลี้ยงที่บ้านได้ไหมฮะ
มีที่ไหมครับที่บ้านพอจะใส่สักตัว
เอ่อท่าทางจะไม่มีครับเพราะว่าที่บ้านเป็นคอนโดด้วย
อ๋อ
มีพระเอกแล้วเรามีนางเอกนะคุณฤทธิ์
มาต้องมีครับต้องมีครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณลิเดียครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับคุณลิเดียครับ
ลิเดีย
อ่าครับนี่เลยครับขยับเลยครับโอเคลิเดียตรงโน้นเลยก็ได้ครับปอขยับนิดหนึ่งโอเคขอบคุณครับ
เป็นไงครับคุณลิเดียครับ รถติดนิดหน่อยนะครับวันนี้
ติดมา
ฝนตกลงมาก็อย่างนี้แหละ
ค่ะ ก็เจอฝนตั้งแต่ขับรถออกมาเลยค่ะ
ครับผมเป็นไงครับมีโอกาสได้ทำงานกับทีมงาน คุณทองแดง The Inspiration ได้พากย์เสียงสนุกไหมครับ
สนุกมากค่ะ แล้วก็เป็นเป็นโปรเจกต์แรกนะคะที่ที่ได้มาพากย์เสียงอะนะคะ แล้วก็เล่นเป็นน้องเหมียวนะคะ ก็ก็เป็นแมวเหมียวตัวเดียวอยู่ในเรื่องนะคะ ก็สนุกมาก
แมวแมวใจถึงนะฮะอยู่ในดงสุนัขทั้งฝูง
ใช่ค่ะ ก็เรียกว่าคือตัวเล็กที่สุดนะคะ เป็นแมวตัวเดียวแต่ว่าเอาทุกคนอยู่นะคะ
แน่มากแน่มากสงสัยตรงกับชีวิตจริงป่ะคุณวินิต
ต้องขอบคุณย้อนหลังดังคุณอรพันธ์วัช
มีมีเรื่องอะไรที่จะแอบเมาส์ในระหว่างการบันทึกเสียงไหมครับว่ามีใครทำอะไรเด๋อเด๋อเปิ่นเปิ่นไหมฮะหรือว่า
วันนั้นที่ไปพากย์เนี่ยเด็กก็จะเจอกับน้าเน็กกับพี่แม่นะคะพี่กะละแมแล้วก็ พอเข้าไปพากย์เนี่ยก็คือจะเข้าไปพร้อมกัน แล้วก็ character ของพี่แม่กับน้าเน็กเนี่ยก็จะเป็นแบบค่อนข้างตลกอะค่ะแล้วก็เสียงก็จะแป่นๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ตลกน้าเน็กอะค่ะเพราะว่าตอนที่เขาเข้าไปอัดคือจะต้องมีซีนที่แบบโดนโดนวางยาแล้วเรียบร้อยแล้วเขาก็ต้องทำเสียงแบบว่าน้ำลายฟูมปากอยู่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ฮามากเลยแล้วเราก็พยายามจะต้องแบบอ่านต่อโดยที่ที่ไม่ขำอะค่ะ
ครับบางคนก็สงสัยนะครับว่าเอ๊ะทำไมภาพยนตร์แอนิเมชันจะต้องใช้นักพากย์แบบนี้คือจริงๆถ้าเรามีโอกาสดูในต่างประเทศมีศิลปินใหญ่ๆระดับโลกเนี่ยเขาสนุกกับเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องใหม่เป็นเรื่องประสบการณ์ใหม่ๆเช่นเดียวกันครับการทำภาพยนตร์แอนิเมชันเราได้รับเกียรติอย่างยิ่งจาก สุภาพบุรุษ หมายเลขหนึ่งของประเทศในชั่วโมงนี้นะครับ คุณเจมส์จิที่กรุณามาพากย์เป็นเสียงจอห์นปรบมือให้เขาอีกสักครั้งได้ไหมครับ คุณลิเดียครับ คุณปอและทุกคนที่อยู่ข้างหลัง เป็นเบื้องหลังทั้งหมดนะครับ
เบื้องหลังการทำงานทั้งเยอะแยะเหลือเกินนะครับไอ้ทีมงานตรงนี้ใช้เวลาการผลิตประมาณสอง
ครับผม ครับ
นี่นะครับเรามีโอกาสได้มายืนถ่ายรูปกันแล้วก็อยู่ตรงนี้ด้วยที่พารากอนแห่งนี้นะครับและมีงานดีๆแบบนี้ในวันสบายๆแบบนี้ เรามีโอกาสดีๆแบบนี้ก็ได้ความร่วมมือของทุกท่านที่เกิดอยู่ในตรงนี้แหละครับ
มองตรงนิดนึงครับ
ขอเรียนอีกท่านนะครับคุณเอ๋